ของสันตลิ่งสู่แนวหาดเปลือยโพลนด้วยเม็ดทรายละเอียดที่พัดไหลมาจากแผ่นดินตอนใต้ของเมืองเวยจี สารวินดูสงบนิ่งในม่านแพรที่โอบคลุมอย่างมิดชิด แต่บางครั้งเราก็ยังได้ยินเสียงเครื่องยนต์ติดครางอยู่ไกลๆและนานไปอีกชั่วอึดใจเราจึงจะเห็นภาพลางเลือนของเรือยนต์บรรทุกผู้คนแปลกหน้าผ่านมาจากทิศตะวันตก คณะของเราได้รอคอยการตัดสินใจจากมาเนปรอมานานกว่า2 วัน ไม่มีการตอบรับหรือปฏิเสธมาจากโบโจะผู้ยิ่งใหญ่ เช้านี้พวกเราจึงเดินทางสู่ค่ายใหญ่นั้นอีกครั้ง คลิปใหม่จากรายการส่องโลกในบ่ายวันนี้ คือบันทึกจากสองฝั่งลำนำชีวิตบนแผ่นดินต้องห้ามในบทที่2และคงจะ
To shine on me, shine on until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer.
ที่มั่นใหญ่ของชนเผ่าโพล อยู่ลึกไปจากแม่น้ำสารวินราว10 กิโลเมตร เรือของเราต้องวิ่งทวนกระแสน้ำผ่านแก่งหินขนาดย่อมๆจำนวนนับ10แห่ง ซึ่งเริ่มมีระดับตื้นเขินไปตามการขาดช่วงของฤดูกาล ฝนไม่ตกขาดช่วงมาเป็นแรมเดือน หากน้ำลดระดับลงกว่านี้ เรือที่บรรทุกผู้โดยสารเต็มลำจะไม่สามารถผ่านเส้นทางทวนน้ำนี้ไปได้ นักรบเผ่าโพลที่นั่งคุมท้ายเรือมาเต็มลำทำให้พวกเราผ่านด่านตรวจเหล่านี้ไปได้อย่างสะดวก หมอกหนาซึ่งปกคลุมลำน้ำมาตลอดรุ่ง พอตกสายแดดเลียได้ไม่นาน พวกมันก็ออกกันไปลอยนิ่งอยู่บนสันเขา อากาศตอนนี้เริ่มอบอ้าวขึ้นมาอีกแต่ท้องฟ้าก็สดใสอย่างที่นักถ่ายภาพทุกคนพอใจ ทีริยุ หัวหน้ามีนามินแคมป์ได้นำพวกเราไปยังสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งมีการตรวจตราอย่างรัดกุม เขาบอกกับเราว่า วันนี้ในมาเนปรอรอบรัศมี1 กิโลเมตร ถูกประกาศเป็นเขตหวงห้าม มีคำสั่งไปตามด่านตรวจ ห้ามเรือสัญจรผ่านด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกเราจะต้องเดินเท้าต่อไป อาศัยเส้นทางลำลองสายเล็กๆ ที่เลาะตามแนวตลิ่งน้ำ ทางเดินของหมู่บ้านเป็นถนนสายเล็กๆ ตัดคู่ขนานกับลำห้วยที่มีน้ำไหลเลี้ยงอยู่ตลอดปี อาคารบ้านเรือนบริเวณนี้ถูกสร้างไว้อย่างใหญ่โต มั่นคงกว่าบ้านชาวโพลที่เราเคยเห็นจากบริเวณอื่น มันคงเป็นยิ่งกว่าหมู่บ้านหรือชุมชนตามป่าเขา แต่พวกเราก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยถามกับผู้ที่นำทางอยู่ว่า ที่นี่คือเมืองหลวงของชาวโพลหรือไม่ สะพานไม้ถูกสร้างเป็นทางเดินแคบๆให้สวนผ่านกันได้ เบื้องล่างเป็นสายน้ำซึ่งเรามองถัดไปจะเห็นรหัสน้ำที่ชาวโพลสร้างไว้เพื่อเป็นโรงตำข้าวเปลือก มีป้ายขนาดใหญ่เขียนเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ แต่บางป้ายตัวสะกดก็เป็นภาษาประจำชาติ ห่างไปไม่มากนัก เราก็เดินมาถึงที่ตั้งของโรงพยาบาล เรือนไม้ถูกสร้างไว้กลางชุมชน มองไกลๆอาจดูคล้ายโรงอาหารที่กั้นผนังไว้พอให้ลมโกรก แต่ภายในนั้นเต็มไปด้วยเตียงนอนสำหรับคนป่วย ธีรยุได้แนะนำให้เรารู้จักกับคุณหมอที่เข้าเวรอยู่ โรงพยาบาลแห่งนี้จะมีแพทย์ทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนเวรครั้งละ4 คน
เมตันเซ็ง
ผู้ป่วยส่วนใหญ่เป็นชาวบ้าน คนส่วนมากเจ็บไข้ด้วยพิษจากมาลาเรีย
เมตันเซ็ง
การรักษาพยาบาลเป็นสวัสดิการในชุมชนแห่งนี้ ชาวบ้านแม้จะมีบาดแผลเล็กๆ พวกเขาก็จะเดินทางมาให้คุณหมอช่วยเยียวยาให้ ครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยด้วยไข้มาลาเรียอาจต้องตาย
ဟေဖျား
เวชภัณฑ์ที่มีอยู่ดูจะน้อยเกินไปกว่าจำนวนพลเมืองที่เพิ่มขึ้นทุกวัน
ဘယ်တော့ ဖျားနော်
ตลาดใหญ่คงอยู่ไม่ไกล ผู้หญิงจึงเดินกันขวักไขว่ แต่สำหรับเด็กๆที่นี่จะเรียนหนังสือเพียงวันละ4 ชั่วโมง การศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นแม้ในยามสงคราม เด็กนักเรียนตัวเล็กๆเหล่านี้จะถูกบังคับให้เรียนหนังสือที่เป็นภาษาของพวกเขา
ဒါပါနံနော်နံလိုက်ဆိုတော့နံစားကရိယာကရိယာနမဝိသေသနာကရိယာ
นกแก้วตัวเล็กที่จับได้ในป่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเด็กโพลบางคน
ပါလဲ
เช่นเดียวกับตัวลิ่มตัวนี้
နံဒါပါလဲ
สัตว์เลี้ยงของชาวโพลที่นี่ส่วนใหญ่จับหามาได้จากแนวป่าใกล้บ้าน
โอเค
บอกเขาเตรียมตัวได้
ด้านหลังตลาดมีชาวโพลยืนรวมเป็นกลุ่มใหญ่ เสียงโหวกเวกของผู้ชายชวนให้พวกเราหันไปมอง บนลานดินกว้างถูกใช้เป็นสังเวียนของนักสู้กำปั้นเปลือย มวยมือเปล่าแบบชาวโพลนัดนี้ถูกจัดขึ้นเป็นคู่พิเศษ เนื่องจากเด็กหนุ่มสองคนได้มีเรื่องซึ่งทำให้บาดหมางอารมณ์ ทุกครั้งที่ชาวโพลมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน กรรมการหมู่บ้านจะจัดให้มีการปรับความเข้าใจ เรื่องราวบางเรื่องจำเป็นต้องตัดสินกันให้สิ้นเชื้อ สำหรับคนบางเผ่าพันธุ์ การต่อสู้ด้วยกำลังก็อาจเป็นวัฒนธรรมประจำถิ่นเช่นกัน ในระบบการปกครองเฉพาะถิ่นของชนเผ่าโพลได้แบ่งอำนาจกระจายให้แก่บรรดาผู้นำกลุ่มต่างๆซึ่งมาจากหลายชนชาติ แต่ศูนย์กลางของอำนาจบนดินแดนแห่งนี้ขึ้นตรงอยู่กับผู้เฒ่าชาวโพลร่างใหญ่ที่นั่งอยู่ในตำแหน่งประธานของที่ประชุม การเดินทางไปสู่ที่ตั้งของเจดีย์ใหญ่บนยอดเขาจะต้องผ่านลำน้ำสารวิน ลึกไปในแผ่นดินฝั่งตะวันตกอีกราว 60 กิโลเมตร ซึ่งบริเวณดังกล่าวถือเป็นเขตหวงห้ามพิเศษ เนื่องจากที่ตั้งเจดีย์อยู่บนยอดเขาที่สามารถทำการตรวจการความเคลื่อนไหวของคู่ปรปักษ์ซึ่งตั้งทัพอยู่ชิดแดนได้ง่าย มันจึงเป็นเขตแนวด่านหน้าของการสู้รบที่จะเกิดขึ้นอีกครั้งในเร็วๆนี้ ฉะนั้นหากพวกเราต้องการเดินทางไปสำรวจและถ่ายทำสถานที่ดังกล่าว เราจะต้องได้รับหนังสืออนุญาตอย่างเป็นทางการจากโบโจะผู้ยิ่งใหญ่ของชาวโพลเสียก่อน
အဲ့တော့လက်ဟာစီနော်ဟိုဖောက်နော်ဟိုလောဖောက်လက်ပင်တော့ဟိုတူလိုပါ
คำสั่งของโบโจะอนุญาตให้เราเดินทางได้อีกครั้งโดยมีเงื่อนไขพิเศษที่กำกับไว้เป็นลายลักษณ์อักษร คณะของเรารีบมุ่งหน้าไปตามลำน้ำสารวิน คนเรือต้องฝืนบังคับพาพวกเราตัดแก่งน้ำเชี่ยวที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษนั้นไปอย่างระทึกขวัญ สถานที่ดังกล่าวชาวโพลเรียกกันว่าเจโดโค องค์เจดีย์ใหญ่มองเห็นเป็นตระหง่านอยู่บนยอดเขาลูกไกล เจโดโคคือแนวเทือกเขาที่โอบลำน้ำสารวินฝั่งซ้ายไว้ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางราว 1,680 เมตร เกือบเป็นยอดสูงสุดของยอดเขาบริเวณนี้ การทำงานของคณะเราขณะนี้อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของหน่วยปฏิบัติการหน้าชาวเผ่าโพล เนื่องจากคำสั่งของโบโจะได้กำชับไว้อย่างพิถีพิถัน โดยการห้ามคณะของเราบันทึกภาพในระดับที่ต่ำกว่าสายตาลงไปอย่างเด็ดขาด ซึ่งหมายความว่าเราสามารถถ่ายภาพเจดีย์ดังกล่าวได้แต่เฉพาะมุมที่มองทะแยงขึ้นไปกับแนวขอบฟ้าเท่านั้น คำสั่งนั้นกำชับไว้อีกว่า ห้ามพวกเราหันเลนส์กล้องออกไปสู่ลำน้ำสารวิน ที่สามารถจะเห็นแผ่นดินข้างล่างและที่ตั้งสำคัญต่างๆได้ มันจะเป็นงานที่ค่อนข้างจะถูกบังคับให้อยู่ในกรอบองศาที่กำหนดไว้ หนำซ้ำในทิศทางที่พวกเราได้ป่ายปีนภูเขาเพื่อขึ้นไปบันทึกภาพของเจดีย์ใหญ่ ก็ให้เป็นจุดที่แสงอาทิตย์สาดย้อนเข้าสู่หน้ากล้อง ซึ่งทำให้ภาพที่ปรากฏดูคลุมเครือยังไงชอบกลเข้าไปอีก ห่างจากที่ตั้งเจดีย์องค์ใหญ่ไปทางทิศตะวันออกราว1 กิโลเมตร ที่นี่เราพบแนวอิฐที่สร้างของกำแพงเมืองโบราณ และที่นี่เองซึ่งทำให้เกิดตำนานรักเกี่ยวกับสาวงามชาวเผ่าโพลผู้ชื่อมือเยแพขึ้น ในตำนานของชาวโพลเล่ากันว่า เมื่อพุทธกาลผ่านไปได้ 2,000 ปีกว่า มีกษัตริย์ไทยใหญ่พระองค์หนึ่งได้เดินทางข้ามแม่น้ำสารวินตั้งทัพสะสมเสบียงในบริเวณสถานที่แห่งนี้ ระหว่างที่ได้เกณฑ์ชาวบ้านเผาอิฐก่อสร้างกำแพงเมืองอยู่นั้น ก็ได้พบกับสาวงามที่ชื่อมือแย่แพ ความรักของบุคคลทั้งสองได้ทำให้เกิดตำนานสลับซับซ้อนขึ้นมากมาย แล้วกลายเป็นเรื่องเศร้ารันทด เมื่อสาวเผ่าโพลเมื่อแย่แพต้องจบชีวิตของเธอลงอย่างน่าสงสารด้วยฝีมือนายทหารคนสนิทของมเหสีเอก เจดีย์องค์นี้จึงถูกสร้างขึ้นบนยอดเขาสูงเป็นเครื่องเตือนใจถึงความรักที่ต้องมาพลัดพรากจากกันไป ความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งที่เกิดขึ้นระหว่างคนต่างเผ่าต่างเชื้อชาติ ซึ่งขุนเขาและแม่น้ำได้มาขวางกัน ความจริงเรื่องราวละเอียดจากบันทึกเดินทางของพวกเรามีมากกว่านี้ แต่ด้วยเหตุผลความจำเป็นทริปนี้ของการเดินทาง จึงจำเป็นต้องยุติลงด้วยเวลาที่จำกัด พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับทริปนี้สวัสดีครับ